มีศีลผีกระย่าน จังซั่นเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเกิดจากวิญญาณนั้นวิญญาณคือมันสิคนแต่ละคนเป็นโรคภัยบ่เกินหนักเบาเกินเพราะอะไรเพราะเหตุเกิดจากกรรมมัน กรรมก็คือเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติของเราในปัจจุบันชาติที่เราทำแล้วขาดเนื้อเบื่อปลาสิงสาราสัตว์ทุกอย่างกินเนื้อกินไข่เข้าไป เจตนาไม่เจตนาก็ช่างในส่วนนั้น เขาก็เข้าอยู่ในทุกอนูกล้ามเนื้อทุกอนูดวงจิตทุกอนูวิญญาณของเราวันนี้เขาอาฆาตพยาบาทบ่ให้ไปดีมาดีคือคนอยู่ร่วมกันมีคนดีและคนไม่ดีสินะ บัดนี้มันทำให้การดำเนินชีวิตของเราติดขัด กังวลเพราะสิ่งที่เราต้องการมันไม่ราบรื่นไม่ได้ดังใจได้ดังที่เราคิดอย่างที่นะมันมีอุปสรรคมันก็เล่นนั่นเรียกว่าวิบากกรรมนั่นคือเรียกว่าวิบากกรรมเมื่อการเมื่อมีวิบากกรรมตัวนี้แก้ได้พระเจ้าว่ากรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเปลี่ยนตามกรรมเปลี่ยนไปตามกรรมอยู่ถ้าเราทำกรรมดีมีสุขปลอดภัยไร้กังวลสะดวกไม่ติดขัดเท่าไหร่นักพ้นผ่อนเป็นเบาแต่ว่าถ้ากรรมไม่ดีทีนี้มันผุดขึ้นมาน้ำตาย้อยเนี่ย ขนาดอยู่ตัวหน้ากันยังไม่จะเข้ามาวันนี้เพราะเรามาวันนี้เรากังวลใจถึงยากเรื่องลูกถึงกังวลเรื่องที่ไม่เท่าไหร่แต่ว่ากังวลนึงคือเฉพาะเงินของเราเข้าใจบ่ คือมันเปลี่ยนอีกอย่างแต่กี้คือว่าเป็นที่เป็นประมาณนั้นอันนี้คืออุปสรรคที่เกิดขึ้นจากวิบากกรรมแล้วจะแก้ตรงไหนแก้น้อยๆเพิ่นว่าเอาอย่างนี้เพิ่นว่า ในพุทธกัปนี้มันจะสิ้นเลยครับคุณว่า คนมันมอเข้ามาสิ้นพุทธกัปนี้ก็อายุการก็เหมือนเดิมแต่ว่าคนนี่มันถอยหลังออกจากวัดถอยหลังออกจากศีลจากธรรมเปลี่ยนสั้นแม้แต่นะโมก็ยังบ่ฮู้แม้แต่บุญก็ยังเว้ากันบ่ได้ซุมื้อเขาสิด่าเว้าเรื่องบาปเรื่องบุญเขาด่าเด้ซุมื้อนี่ นั่นแหละคือว่ามันถอยห่างวัดศีลธรรมไม่ห่างหายแต่คนนี่ห่างหายจากศีลจากธรรมถ้าเพิ่นบอกว่าถ้าบุคคลใดจะมีบุญวาสนา ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะหนึ่งมันมีเหตุสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าวางไว้ให้คือแก้วสารพัดนึกได้หมดส่วนแนวแต่คนหังบ่เอาคนหังเป็นหยิบเอาแตะไปคือฝนนี่ฝนเกิดจากไส ลำธารใหญ่ที่อยู่ข้างล่าง ถือแสงอาทิตย์กลายเป็นละอองละอายฝนขึ้นไปจับเป็นก้อนเมฆก้อนเมฆถืออุณหภูมิที่จากแดดทั้งทั่วลงมาแล้วกลายเป็นเม็ดฝนตกลงมามันละลายขึ้นว่าฝน แล้วทีนี้นี่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ให้ว่ามนุษย์ทุกคนสรรพสัตว์เทวดาทุกอย่างสิ่งที่มีวิญญาณครองต้องอาศัยสิ่งเดียวในการเวียนเกิดเวียนตายจะสุขหรือทุกข์ก็ช่างถ้าอยากสุขเพื่อนว่าหนึ่งเพื่อนให้รักษาศีลแต่คนทุกวันนี้ไม่ต้องรักษาแค่จิตนึกถึงศีลจิตนึกถึงศีลจิตนึกถึงคุณงามความดีก็เกิดเป็นศีลเป็นมหาศีลสมาทานศีลยิ่งตั้งสัจจะในตอนนั้นยิ่งเป็นมหาศีลมหาอำนาจเมื่อมีศีลแล้วศีลเกิดทำให้เกิดบุญศีลทำให้เกิดสุขศีลทำให้เกิดทรัพย์ ศีลทำให้เกิดความร่ำรวยอย่างนี้นะ มันเปลี่ยนสั้นเด้ ถ้านอกจากคันว่ามีศีลเนาะ แม่นเฮาสินั่งเคียงแต่นี่ไปหาขออ้อมทิพย์ก็ว่าได้ในโลกนี้บ่มีบ่ได้อันนี้ตั้งสัจจะความจริงถ้าอาจารย์พูดไม่จริงอย่าให้มันได้แดดออกอย่าให้โยมได้ไปวิดวัดอาจารย์อาจารย์มรณมาภาพเลยให้มันหันใจตายอยู่นี่อาจารย์ว่าน่ะ นี่คือความจริงของจริงต้องเป็นอย่างนั้น บ่แม่นมีการโกหกไม่ใช่ ที่จริงอาจารย์บ่แม่นพระบอกหวยที่จริงไม่ใช่แต่นั่นเป็นอุบายธรรมที่จะเรียกท่านทั้งมาเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อต้องการว่าจุดใหญ่จุดหมายใหญ่ที่เราจะเกิดโชคลาภได้ก็เพราะสิ่งนี้ ก็คือแค่สมาทานศีลนึกถึงศีลก็พอแล้วสินะเพิ่นให้สำนั้นเด้ สมัยก่อนสมณะโคดมที่มาต้องสมาทานศีลกว่าจะบวชได้ต้องฟังอยู่หน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าฟังธรรมะจนสำเร็จเพื่อสำเร็จเป็นเรียกว่าบรรลุธรรมแล้วท่านถึงจะบวชมีแต่พระแท้หมดแต่ทุกวันนี้พระพุทธเจ้าก็บ่ยังมันสิไปบวชทางรู้ธรรมอย่างแต่ตะกัวไก่มันเขียนบ่ออกอยู่น่ะสิให้เว้าคักแท้เจ้าเขาวัดซื่อๆว่าจะให้ว่าแหมบ่เว้าเลยล่ะอาจารย์น่ะแม่นบ่ แล้วจะบรรลุธรรมที่ไหนเล่า จังจ้านคล้องใส่มันจะศีลหาอย่างพระยังว่าบ่ได้สิพระโยมมาจะให้โยมพระวานพระบ่เคยพระวานจะเสียใครเก่งโยมเก่งนี่แหละปาณาติปาพาลังอง30 40พรรษาเอาศีลหายังสมาทานบ่ได้น่ะ แล้วจะเป็นผู้นำได้อย่างไรความหมายของศีลก็ไม่มี เมื่อบุญไม่เกิดเมื่อศีลไม่มีบุญก็ไม่เกิดเมื่อศีลไม่มีทรัพย์ก็ไม่เกิดเมื่อศีลไม่มีความสงบก็เกิดพุ่นวางสั้นเนี่ยเป็นแบบนั้นทันทีเลยนอกเหนือจากคำสอนที่อาจารย์พูดนี้คือเอาคำสอนพุทธพระขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในพุทธกัปนี้ทั้ง5พระองค์เอามาไว้เป็นจันลองนี่คือจันลองเดียวทางเส้นเดียวที่เพิ่นพายางเส้นนี้เพิ่นว่าสิมีทุกอย่างได้ทุกอย่างแต่คนเฮาเบาเด้ ไปเอาตั้งแต่ไปปลายมันหุ่นกูอยากรวยอยากรวยโอ้คักเนาะมันอยากรวยอยากกินข้าวเฮ็ดจังไดบ่มีข้าวมันสิได้กินบ่แม่นบ่อยากรวยบ่มีเงินมันก็บ่รวยเด้แม่นบ่ล่ะเปลี่ยนสั้นแล้วความรวยที่เราต้องการนั้น เริ่มต้นมันมาจากไหน แม่น้ำมันก็ต้องมีต้นน้ำแม่นบ่เฮาไปเบิ่งแตะปลายน้ำแสงแดดมันต้องมีที่มามันจะมีแสงลงมาแม่นบ่ล่ะและสิ่งที่เราต้องการอาจารย์ว่าไม่ยากที่อาจารย์ว่ามันไม่ยากให้เราเข้าใจตรงนี้โอ้สบายอาจารย์มาอยู่ป่าไม่มีอะไรเลยอาศัยอย่างหนึ่งความดีอาจารย์ก็มีสองบุญบารมีก็มีแต่อาจารย์เป็นสมณะผู้ทรงศีลแค่นั้นเองอาจารย์ใหญ่เพื่อนให้แค่เป็นสมณะผู้ทรงศีล มันก็สุดยอดจะเป็นสมณะผู้ทรงศีลคนไม่มีศีลเรียกว่าคนไม่ดีพระไม่มีศีลเขาเรียกพระไหมไม่ใช่ไม่เรียกพระเป็นว่าล่ะเป็นสั้น ฉะนั้นศีลเป็นตัวหลักจะเป็นอริยเจ้าก็ต้องเป็นคือเกิดจากศีลเพราะเราหันเกิดจากศีลคนดีเกิดจากศีลคนร่ำรวยเกิดจากศีลและตัวเราที่นั่งอยู่ครบ32เกิดจากศีลทั้งนั้น เกิดจากท้องแม่ก็จริงอยู่แต่ สังเกตบางว่าคนออกมามีคนพิการบ่ คิดเอา ทำไมต้องพิการ ทำไมต้องเป็นคนพิการคิดคักๆเดี๋ยว เพราะอะไรเพราะศีลบ่เต็ม จำไว้เด้ ผู้ลางคนศีลหน่อยมีสัจจะซื่อแต่บ่มีการรักษาบ่เป็นได ออกมาตายเลยก็มี เพราะอายุไม่ถึง อำนาจของศีลมีแค่นั้น บัดนี้ซุมออกมาแล้วบัดนี้ทูศีลมาที่หลังเป็นได จากคนดีๆนี่เคยเห็นว่าคนครบ32แขนขาดขาขาดพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคภัยไข้เจ็บมัดอยู่กับโรงพยาบาลห้องอากอากอยู่บัดสุดท้ายน่ะเพราะพวกนั้น จากมีศีลแล้วบัดนี้ไปสร้างบาปนะก็เก่าบัดนี้ เพราะออกก็เห็นอยู่แม่นบ่ คันอยากเห็นสัจธรรมความจริงของผู้ที่มีผิดศีลในหลายไปเบิ่งหนักเบาต่างไปเบิ่งอยู่นั่น อยู่โรงพยาบาลเนี่ยมัดติดเสาจัดติดเตียงห้องอากอากอยู่จังหยังเป็นหยังอาจารย์มาโหมึงคักบ่บัดนี้วะ แสดงว่าศีลเฮียซุ่มๆนี่ เพราะอะไรนี่คืออำนาจของมัน มานี่คนเราที่เกิดมานี้ทุกวันนี้อาจารย์บอกไว้เลยว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในภพนี้ถ้าเราหลับตาลงเรานึกดูดีๆว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วโอกาสเรามีเนี่ยเราจะเอาดีหรือเอาชั่ว เลือกเอา พ่อเมียที่เลี้ยงเขามานึกว่าคนก็ตายขนาดคนดีมีคุณเราไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้แล้วเราก็จะตาย เรามีหน้าที่เกิดมาเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเดินถอยหลังไม่ได้หมายความว่าเดินไปข้างหน้าอย่างเดินตามกาลเวลาที่เขาเกิดมาตามเวลาสะพานของบุญและบาปเท่านั้น เขากำหนดไว้แล้วว่าคุณเกิดมาชื่อนี้ในชาตินี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเธอต้องเดินไปประมาณกี่ปีเขาจะบอกเลยแต่เราไม่รู้เฉยๆถึงเวลานี้อายุเท่านี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นคนผู้นั้นจะเป็นคู่สามีภรรยาเจอกันเวลาเท่านั้นเท่านั้นจะมีบุตรกี่คนเขากำหนดไว้พร้อม นั่นคือเราเดินไปข้างหน้าอย่าไม่สามารถอุทธรณ์ฎีกาถอยหลังกลับมาได้อย่ากลับมาหมองเก่าเปลี่ยนเด็กน้อยอย่ากลับมาหาพ่อหาแม่อย่ากลับมาเห็นให้เห็นนะอย่ากลับมาโรงเรียนตั้งแต่สมัยนั้นมันกลับมาไม่ได้ หลุมศพเราวางอยู่ข้างหน้าด้านหน้าเลยเราเดินไปสมมติเราอายุ60ปีถามว่าอันนี้59แล้วถ้าปีหน้าเป็น60ปี นั่นคือวาระสุดท้ายของเราแล้วเราเกิดมาจะเอาแค่นั้นหรือพระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นเทวทูตจังซี่เพิ่นยังไปบวชพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะจึงออกบวชฉะนั้นแล้วเอาอาจารย์ว่าเพิ่นเว้าถึงหมด ไม่ใช่อาจารย์ คือคำสอนพระเจ้าอาจารย์รับพุทธานุญาตมาเพื่อที่จะเผยแพร่ต่อ คำสอนพระเจ้าจะสอนอย่างนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นนอกนั้นอ้างอิงเอาตำราถ้าผิดจากนี้ไม่มี แสดงว่าผิดพระธรรมผิดพระธรรมคำสอนพระธรรมคำสอนต้องมาจากนี้ก็คือศีลศีลต้องมาก่อนศีลมีบอกเพิ่นมาศีลประโยค8ประโยค9เพิ่นมาสันติพระครูพระคันผมบ่ได้ว่า แต่เพิ่นว่าศีลทานภาวนาแม่นบ่เปลี่ยนสั้นเด้มีแต่ศีลขึ้นก่อนเพิ่นว่าศีลพระครูสั้นเอกพระครูสั้นโทอุปสาสมัยพระพุทธเจ้ามีอุปสาบ่ หาบเอาบ่มี มีพระพุทธเจ้าจบประโยคหยังบ่มี พระพุทธเจ้าจบด็อกเตอร์ไหมไม่มีแต่ทุกวันนี้ไปหมดเลยลงอ่าวทะเลไปทางโลกก็ที่บวชเฮ็ดหยังอาจารย์ว่าบวชเพื่อจะทันสมัยแต่ศีลห้าเพิ่นมา 2,500 ปีมาแล้ว มันตกสมัยมันตกรุ่นบ่ตกรุ่นบ่ตกสมัยบ่ตกยุค 2,000 กว่าปีนะแต่คนทุกวันนี้เกิดไม่ถึง100 ปีบอกว่าถ้าพระไม่จบปริญญาจบด็อกเตอร์มันล้าสมัย เถอะครับหาญาติโยมทั้งต่างประเทศไม่จำเป็นแต่คนเว้าบ่ได้มันยังคุยกันหูเรื่อง แม่นบ่ คนเกิดคนใบ้ยังคุยกันหูไม่จำเป็นต้องจบด็อกเตอร์ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาคนดีนี่การเรียนคือการศึกษาสูงไม่สามารถเปลี่ยนศาสนาให้เป็นคนดีได้ตัวนี้คือกัน เกียรติยศชื่อเสียงก็ไม่สามารถบังคับเป็นคนดีไม่ใช่มาตรฐานคนดีอยู่ที่มีศีลสำนั้นเนี่ยพ้นสรุปไป เราเฮาแหงฟังเฮาสิเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็มาตรฐานมองเถียงบ่มี เฮาฟังสำนี้ฮู้บ่ว่าเราได้บุญเยอะหน่อยสร้างโบสถ์10 หลัง กับบ่ซ้ำเฮานั่งฟังขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้อานิสงส์มันต่างกัน มันสิต่างกันหลายๆโยชน์คือธรรมแท้พระเจ้าเขาเห็นแต่ในยูทูบอาจารย์สงวนแต่ถ้าไปเจอตัวจริงท่านยังไม่คุยเรื่องหวย อันนั้นมันแค่เปลือกมันไม่ใช่ สิ่งที่จะเกิดโชคลาภจนคือสิ่งที่แก่นแท้ก็คือของพระอาจารย์สงวนนักบุญทุ่งกุลาคือตัวนี้ คือศีลของพระเจ้าคือศีลธรรมคำสอนพระเจ้าที่แท้ๆเป็นหลักแก่นแท้ ประโยค9ประโยค10ก็ไม่สามารถปฏิเสธในคำพูดของอาจารย์ได้เพราะอะไรประกันนอกเหนือจากนี้มีบ่พอมีออกคือฟังกะคักเด้ มันบ่มีเขามีแต่ว่ามาเด้อทานเด้อเสียได้บุญหลาย บุญนั้นมันมาจากไหนบ่อธิบายเลยบ่ฮู้ผ้าเลยแม่นบ่เปลี่ยนสั้นเด้มีแต่ว่าน้ำในองค์เด้อตากินหมดแต่ว่าน้ำนั่นน้ำหยังมาแตะใสเจ้าไหนที่เปลี่ยนน้ำขึ้นไม่อธิบายเพราะอะไรเขาไม่รู้แท้ นั่นถ้าคนรู้แท้เข้าถึงแท้ๆเขาก็มีอยู่พระ